ภัยแล้งปีนี้กระทบภาคการเกษตรนะคะ เห็นได้ชัดเลยอย่างเช่นตัวอย่างที่จังหวัดสตูลค่ะ ชาวสวนทุเรียนช่วงนี้เดือดร้อนกันอย่างหนักเครียดจัดหวั่นจะสูญรายได้ที่รอมานานนับปี หลังจากในพื้นที่ขาดแคลนน้ำค่ะ โดยหลังจากที่ฝนไม่ตกนานเกือบ2 เดือนนะคะ ก็ส่งผลให้พื้นที่ในจังหวัดสตูลเริ่มประสบปัญหาภัยแล้ง เจ้าหน้าที่ต้องเร่งแจกจ่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในส่วนของตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร หลังจากที่ไม่มีฝนตก แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ระดับน้ำลดน้อยลง ในบึงบางแห่งจะมองเห็นได้เลยว่าน้ำเหือดแห้ง กระทบกับการทำสวนผลไม้และสวนผักของเกษตรกร นายนิคมพลายแสงเกษตรกรสวนทุเรียน กล่าวว่าในปีนี้ค่ะ น้ำในสระลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด และฝนไม่ตกนานเกือบ2 เดือนแล้ว จึงกังวลว่าน้ำในสระอาจจะมีไม่เพียงพอต่อการใช้ในการทำสวนทุเรียน ซึ่งทุเรียนช่วงนี้ก็กำลังผลิดอกออกผลพอดีด้วย และหลังจากนี้อีกประมาณ1 เดือน จะเป็นช่วงที่ทุเรียนต้องการน้ำมากเป็นพิเศษ เพราะเข้าสู่ช่วงของการเลี้ยงผลทำให้เกษตรกรเป็นกังวลว่า ถ้าหากฝนไม่ตกต่อไปอีกสักประมาณ 30 วันสวนทุเรียนก็จะได้รับผลกระทบแน่นอน ขณะนี้นะคะในวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะ เกษตรกรกำลังเตรียมวางแผนจะขุดสระน้ำเพิ่มเติม เพื่อเป็นการป้องกันภัยแล้งไว้ล่วงหน้า เพราะถ้าหากไม่มีน้ำรดทุเรียน ก็เท่ากับว่าความหวังที่รอมาเป็นปีจากรายได้ของการทำสวนทุเรียนจะต้องจบลง ด้านนายสมคิดคงหวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุดัยเจริญ กล่าวว่าขณะนี้ชาวบ้านหลายครัวเรือน เริ่มได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ซึ่งทางอบต.ก็ได้จัดเตรียมรถบรรทุกน้ำไว้สำหรับบริการประชาชน ในเรื่องของน้ำอุปโภค น้ำใช้สอยตามครัวเรือน ในขณะที่น้ำทางการเกษตรนั้นก็ได้จัดตั้งจุดจ่ายน้ำในพื้นที่สระน้ำสวนเฉลิมพระเกียรติ บ้านไร่สาธิต ซึ่งเกษตรกรสามารถมาเปิดปั๊มน้ำได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าก็ต้องมาบรรทุกน้ำไปเองค่ะ
ครับ
ปีนี้คาดการณ์ว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงยาวนานนะคะ ซึ่งก็มั่นใจว่าน้ำในสระน้ำขนาดใหญ่กว่า 20 ไร่ จะพอสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้บ้างค่ะ
ครับ